สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศีประจำเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีกันย์ เพราะศรัทธา เพราะความดี เพราะการคิดดี ทำดี ปฏิบัติดี ย่อมเป็นหนทางให้เราก้าวผ่านพ้นอุปสรรค พบกับความสุข ความสำเร็จ แต่การรอคอยของคนเรานั้นอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนรออย่างยาวนาน แต่บางคนเพียงระยะสั้นเขาก็สำเร็จ เพราะฉะนั้นจงตั้งมั่น จงเชื่อมั่น จงดึงพลังแห่งจักรวาล แล้วคุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยตัวของคุณเองค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีกันย์ค่ะ ระมัดระวังการใช้จ่ายเงิน การเงินอาจจะมีเกณฑ์การติดขัด ขัดสนเกิดขึ้น เงินไม่เพียงพอต่อการใช้จ่าย รู้สึกตึงเกี่ยวกับเรื่องการเงินค่ะ สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังไม่ค่อยเป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจ คิดอะไรไว้ก็ไม่ได้ดังเป้า เพราะฉะนั้นช่วงนี้ค่อนข้างหงุดหงิดกับสิ่งที่ไม่เป็นดังใจ แต่คุณจะได้เงินจากคนผิวสองสี คนผิวสองสีจะนำเงินนำลาภมาให้กับคุณค่ะ คนผิวสองสีนี้เป็นไปได้ทั้งชายและหญิง อาจจะอายุอ่อนกว่าหรือมากกว่าก็เป็นไปได้ ขอเพียงแค่เป็นคนผิวสองสีค่ะ จะได้ร่วมงานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานกินเลี้ยง งานเฉลิมฉลอง งานแสดงความยินดี ความสุข งานแต่ง งานบวชค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อน เป็นญาติ เป็นคนรักที่อยู่ทางไกล จะมีคนมาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน คนทางไกลจะมาค่ะ และคุณจะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ ความรักครั้งใหม่ งานใหม่ สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ เน้นคุณจะได้โชคจากทางไกล เพราะไพ่สิ่งใหม่ๆ อยู่กับคนทางไกล คนทางไกลอาจจะนำความรักครั้งใหม่ หรือสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ มาให้กับคุณก็เป็นไปได้ค่ะ เหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ คุณจะได้เดินทางไกล เกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ เกณฑ์ของเกณฑ์การเดินทาง ชีวิตจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ๆค่ะ จุดจบคือจุดเริ่มต้นใหม่เสมอค่ะ การเดินทางคือการเปลี่ยนแปลงค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล คนที่คุณรอคอยคุณจะได้พบเจอค่ะ การพบเจอมีสิ่งที่ดีๆเดอะซัน ช่วงรุ่งโรจน์แห่งชีวิตกำลังจะก้าวเข้ามา ความสำเร็จ โชคลาภ ความเจริญรุ่งเรือง แม้บางอย่างไม่ดี แต่เมื่อพระอาทิตย์สาดแสงส่องมา ก็จะทำให้คุณเจริญก้าวหน้าเจอสิ่งที่ดีๆค่ะ ช่วงนี้อาจจะต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆ โกหกในบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำในบางสิ่งบางอย่าง หลบซ่อนซ่อนเร้นปิดบังค่ะ อาจจะได้เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบ อาจจะเป็นทหารตำรวจหน่วยงานราชการที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเจ้าหน้าที่ต่างๆ แต่มันจะผ่านพ้นคลี่คลายไปได้ค่ะ จิตใจอารมณ์แปรปรวนฟุ้งซ่าน แต่คุณจะผ่านพ้นก้าวผ่านพ้นสิ่งดีๆ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ค่ะ เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือ สี่ซ่าห้าล้านแสนสองแสน เงินก้อนใหญ่โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ค่ะ จะคุณจะได้โชคจากคนทางไกล จะมีคนเดินทางไกลมาหาคุณ คนที่คุณรอคอยคุณจะได้พบเจอ และการพบเจอครั้งนี้อาจจะได้โชคสิ่งดีๆจากคนที่เดินมาค่ะ เรื่องราวในอดีต จะส่งผลสะท้อนกลับมาทำให้คุณทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการมันไปได้ค่ะ คุณจะได้โชคจากทางไกล โชคจากต่างประเทศ โชคจากด้านต่างประเทศ หากใครยังโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจที่จะเป็นคนต่างชาติต่างภาษา แล้วคุณจะได้ทรัพย์ได้เงินได้ทองจากความรักด้วยค่ะ การเงินจะมีเข้ามาไม่ขาดมือ แม้ในบางครั้งความรู้สึกคุณตึงๆเกี่ยวกับเรื่องเงิน แต่ขอให้อดทนคุณจะก้าวผ่านพ้นไปได้ คุณจะได้โชคจากทางไกล โชคจากความรัก โชคจากต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศก็จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีกันย์ประจำเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกณฑ์ของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน บุคคลนั้นอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็เป็นไปได้ค่ะ คุณหากเป็นต่างชาติคุณจะได้โชคจากทางไกล จะได้เงินจากความรัก ส่วนคนมีคู่คุณก็จะได้โชคจากความรักเช่นเดียวกันค่ะ ได้ความรักความสุขการตั้งท้องข่าวดีการมั่นหมายค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน แม้เงินอาจจะมีปัญหาบ้าง แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ โชคจะมาจากคนผิวสองสี โชคจะมาจากต่างประเทศ เงินก้อนใหญ่ ทรัพย์กำลังจะเข้ามาในมือค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน แม้จะมีอุปสรรค แม้จะมีปัญหา แม้จะไม่ได้ดั่งใจ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ เรื่องเล็กๆเท่านั้น แต่คุณจะผ่านพ้นไปได้ ชีวิตมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงค่ะ การเดินทางไกลในครั้งนี้จะพบกับความสุขความสำเร็จ การเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น ความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพก็เพียงแค่ความเหนื่อยอ่อนเท่านั้นค่ะ